ผมปรีชาปั้นก่ำ จบสาขาภาพพิมพ์จากคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็จบสาขาภาพพิมพ์จากคณะจิตรกรรมประติมากรรมที่มหาวิทยาลัยศิลปากร ในช่วงที่ผมเรียน ทำให้ผมเข้าใจแล้วก็สามารถสร้างสรรค์ได้โดยใช้หลักยึดในหลักปรัชญาทางพุทธศาสนานะครับที่เกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงอันเป็นสัจธรรมของสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่จะต้องตกอยู่ภายใต้ภาวะของความเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้ ซึ่งมันเป็น ความจริงหรือเป็นข้อเท็จจริงของชีวิตของผมเองที่ มันมีความเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่เริ่มต้นนะตั้งแต่สังคมที่บ้านจนมาถึงที่อยู่อาศัยฐานะทางสังคมอะไรต่างๆมันล้วนแล้วแต่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ เรา อยู่กับมันมาอย่างมีความสุขนะครับ ในการทำงานศิลปะชุดนี้ มันเกิดขึ้นจากความเปลี่ยนแปลงของ ชีวิตของผมเองมันทำให้ สภาพอารมณ์ความรู้สึกความคิดสิ่งแวดล้อมความเชื่อต่างๆเนี่ยมันพลิกผันมันเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งมันมีผลต่อการสร้างสรรค์และมันก็ถูกแปรรูปออกมาในเรื่องของรูปทรงที่มันมีการแปรเปลี่ยนมีความเคลื่อนไหว ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ความเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันนำพาไปสู่ความสุขของชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในงานศิลปะที่ผมสร้างสรรค์นั้นมันจะมีความสุขนำนะด้วยสีสันด้วยละอองของสีมวลอากาศที่มันเคลื่อนตัวไปแต่ละจุดแต่ละที่จากซ้ายไปขวาจากข้างหน้าไปข้างหลังลึกเข้าไปจนเป็น infinity อะไรต่างๆพวกนี้มันล้วนแล้วแต่มาจากการประมวลผลทางอารมณ์ความรู้สึกที่มันมาจากสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นครับ ในงานศิลปะของผม ในชิ้นนี้นะครับก็สื่อสารถึงความสุขนะครับที่เราได้รับจากศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งแวดล้อมใหม่ที่ผมได้ย้ายถิ่นที่อยู่มา เข้าไปอยู่ในที่จังหวัดราชบุรีนะครับก็ได้เห็นถึงสภาพบ้านเมืองเห็นสภาพสังคมวัฒนธรรมที่มันมีแสงสีมันมีความสุข แบบในรูปแบบของวัฒนธรรมในชนบทนะครับแสงสีภาพลักษณ์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาพลักษณ์ตัวหนึ่งที่ทำที่เป็นสื่อเป็นตัวแทนให้เห็นถึงความปิติสุขแม้จะเป็นช่วงเวลาขณะใดขณะหนึ่งเท่านั้นในระยะเวลาที่สั้นๆก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าการทำงานของผมเนี่ยมันพยายามที่จะสื่อสารถึง movement หรือความเคลื่อนไหวของสีน้ำหนักอะไรต่างๆพวกนี้เคลื่อนตัวเข้าไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับแล้วทุกคนก็จะมารวมกันในแมสที่มันใหญ่ในกลุ่มของน้ำหนักที่มันใหญ่ๆตรงนี้นะครับแล้วก็ถ่ายเทออกไปเหมือนเป็นการปลดปล่อยนะครับเหมือนเป็นการปลดปล่อยอะไรบางอย่างและคล้ายๆกับว่าเราอึดอัดอึดอัดแล้วก็หายใจออก คล่องตัวแบบนี้นะครับอันนี้คืองานศิลปะที่ผมพยายามถ่ายทอดออกมาสิ่งสุดท้ายก็คือความสุขของสิ่งที่เราได้รับจากสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านั้นนะครับโดยผ่านรูปร่างรูปทรงทางศิลปะครับ ในการทำงานศิลปะชิ้นนี้นะครับ ผม เริ่มต้นจากพื้นขาวๆนะครับแล้วก็เริ่มจากจุดเล็กๆค่อยๆก่อมวลของอารมณ์ความรู้สึกนะแล้วก็ผมก็จะไม่ได้วางแผนไว้ก่อนว่าการทำงานชิ้นนี้มันจะไปจบลงที่ตรงไหนแล้วเราควรจะ ไปสร้างน้ำหนักสร้างอารมณ์ไปเน้นอะไรต่างๆที่ตรงไหนแต่ผมจะปลดปล่อยนะแล้วเราก็ใช้สติปัญญาของเรานั้นในการที่เราจะค่อยๆถ่ายทอดจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งค่อยๆปล่อยให้อารมณ์มันไหลเวียนไปและบางครั้งเนี่ยผมก็จะไปเน้นรูปร่างรูปทรงให้มันเกิดความหมายในบางจุดแต่บางครั้งผมก็ละลายทุกสิ่งทุกอย่างมันทิ้งไปโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่ารูปนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยรูปทรงที่มีความหมายสัมพันธ์กันไหมหรือต่อเนื่องกันไหมแต่ว่า ประสบการณ์อะไรต่างๆที่มันไหลเวียนเข้ามาในแต่ละจุดในแต่ละช่วงนั้นมันจะเป็นตัวบอกว่าเราควรจะสิ้นสุดหรือเราควรจะหยุดการทำงานณจุดไหนเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องของการแสดงออกอย่างฉับพลันนะครับแต่เป็นความฉับพลันที่ไม่ได้รุนแรงแต่เป็นความระเมียดละไมของจิตของเราที่ค่อยๆปล่อยผ่าน เส้นสีน้ำหนักรูปร่างรูปทรง ตั้งแต่มีหลักยึดในเรื่องของการแสดงออกนะในเรื่องของสัจธรรมซึ่งมันเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่ค่อยที่จะ ยึดติดอยู่กับ ในเรื่องของรูปแบบในเรื่องของแบบแผนในการทำงานผมก็จะ ใช้วิธีการทำงานโดยแปรรูปหรือแปรสภาพไปตามความเปลี่ยนแปลงของสังคมความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่ผมได้อยู่อาศัยนะครับหรือเข้าไปมีมิติสัมพันธ์ โดยเหมือนชื่อนิทรรศการที่ผมบอกว่าจิตสัมผัสก็คือการสร้าง ความสัมพันธ์ที่มันสอดคล้องและก็แนบแน่นแล้วก็แปรเปลี่ยนไปอย่างมีความสุขกับสภาพแวดล้อมนั้นๆนิทรรศการนี้จึงเป็นการถ่ายทอดความสุขที่มันแปรเปลี่ยนไปตามสภาพที่เป็นอยู่